ถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวเคยปวดเข่าเรื้อรังจากข้อเข่าเสื่อม แล้วเคยคิดไหมว่าขมิ้นชันอาจไม่ได้แค่ลดปวดธรรมดา แต่มันอาจกำลังคุยกับยีนของคุณอยู่ งานวิจัยใหม่จากอิหร่าน ให้ผู้หญิงที่ปวดเข่าจากข้อเข่าเสื่อม กินเคอร์คิวมินวันละ 80 มิลลิกรัมต่อเนื่อง 3 เดือน ผลลัพธ์คือ น่าทึ่งมากครับ ร่างกายของพวกเธอเพิ่มการแสดงออกของยีนชื่อ FOXO1 ยีนตัวนี้เหมือนผู้ควบคุมการอักเสบที่สั่งให้ระบบภูมิคุ้มกันใจเย็น และไม่ไปทำร้ายข้อเกินความจำเป็น ส่วนอีกยีนชื่อ FOXP3 ก็เริ่มมีสัญญาณดีขึ้น ถึงแม้จะยังไม่เด่นชัด และที่น่าสนใจคือไมโคร RNA ที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันชื่อไมโคร RNA 873 ก็เพิ่มขึ้นด้วย แปลให้เข้าใจง่ายคือขมิ้นไม่ได้แค่บรรเทา แต่มันอาจปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เหมือนคนกลางที่เข้าไปไกลเกลี่ยให้เซลล์หยุดทะเลาะกันเอง จุดสำคัญคือต้องใช้เคอร์คิวมินในรูปแบบที่ดูดซึมได้ดี เพราะแบบธรรมดาร่างกายดูดซึมได้น้อยมาก และนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสมุนไพร แต่มันคือเรื่องของภูมิคุ้มกัน ที่ขมิ้นอาจเป็นเสียงกระซิบเบาๆ ที่ทำให้ร่างกายเราฟื้นตัวจากข้างใน ช้าแต่ลึก แล้วคุณล่ะ ยังคิดว่าขมิ้นเป็นแค่เครื่องแกงอยู่หรือเปล่า?